สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิงมอเตอร์แหล่งรวมข้อมูลรีวิวยานยนต์และเทคโนโลยีทางทหารที่ครบถ้วนที่สุด สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของรถถังจีนรุ่นใหม่ปี 2026 ที่มีประวัติการพัฒนายาวนานนับตั้งแต่ยุคสงครามเย็น โดยจุดเริ่มต้นทั้งหมดมาจากการที่จีนได้รับเทคโนโลยีและแบบแปลนของรถถังโซเวียต T-54 มาพัฒนาเป็น Type 59 ในช่วงปี 1950 ถึง 1960 ซึ่งในยุคแรกถือเป็นการก้าวกระโดดที่สำคัญ แต่เมื่อเวลาผ่านไป Type 59 ก็เริ่มล้าสมัยไม่สามารถตอบสนองต่อการรบสมัยใหม่ได้ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นในปี 1969 เมื่อจีนต้องเผชิญหน้ากับความตึงเครียดชายแดนกับสหภาพโซเวียต สิ่งนี้ผลักดันให้จีนเร่งสร้างรถถังที่มีสมรรถนะสูงขึ้นและพึ่งพาตนเองมากขึ้น หลังจากนั้นจีนจึงค่อยๆพัฒนารถถังรุ่นใหม่ๆต่อเนื่องทั้งการเสริมเกราะการปรับระบบปืนใหญ่และการออกแบบระบบควบคุมไฟเพื่อให้สามารถแข่งขันกับมหาอำนาจทางทหารอื่นๆได้จนกระทั่งในปี 2026 รถถังรุ่นใหม่ที่เป็นผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนามายาวนานก็ได้ถือกำเนิดขึ้น รถถังจีนปี 2026 นี้ถือว่าเป็นการปฏิวัติด้านการออกแบบอย่างแท้จริงเพราะไม่ใช่แค่การอัปเกรดจาก Type 59 เท่านั้นแต่เป็นการสร้างสรรค์ใหม่โดยอิงประสบการณ์และบทเรียนที่จีนสั่งสมมากว่า 60 ปีจุดเด่นสำคัญของมันคือการใช้เทคโนโลยีเกราะแบบคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาระเบิดเอราที่สามารถต้านทานการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะสมัยใหม่ได้อย่างดีเยี่ยมอีกทั้งยังเสริมด้วยระบบป้องกันเชิงรุก APS ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะพุ่งชน ในด้านอาวุธรถถังจีนรุ่นใหม่นี้ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่มีระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการยิงต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังสามารถใช้กระสุนหลายประเภททั้งเจาะเกราะพลังงานจนกระสุนระเบิดแรงสูงรวมถึงจรวดยิงผ่านลำกล้องที่มีพิสัยไกลและความแม่นยำสูง ระบบควบคุมไฟและการเล็งได้รับการอัปเกรดอย่างล้ำสมัยด้วยกล้องตรวจจับความร้อนรุ่นใหม่ กล้องเลเซอร์และระบบ AI ที่ช่วยวิเคราะห์เป้าหมายทำให้พลยิงสามารถโจมตีได้แม่นยำแม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือกลางคืนการพัฒนานี้ทำให้รถถังจีนปี 2026 สามารถทัดเทียมกับรถถังหลักของชาติมหาอำนาจอย่างรัสเซียหรือสหรัฐอเมริกาได้อย่างเต็มภาคภูมิ ด้านเครื่องยนต์และการขับเคลื่อน รถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบชาร์จรุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่า 1,300 แรงม้า ทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดกว่า 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นสมบุกสมบัน อีกทั้งยังสามารถวิ่งได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตรต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ระบบกันสะเทือนแบบใหม่ถูกออกแบบมาเพื่อให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น แม้ในสภาพพื้นที่ขรุขระหรือภูมิประเทศที่ยากลำบาก นอกจากนี้การออกแบบภายในยังมุ่งเน้นไปที่ความสะดวกสบายและประสิทธิภาพของลูกเรือ ห้องควบคุมมีที่นั่งที่ได้รับการเสริมเกราะและระบบกรองอากาศป้องกันการโจมตีด้วยอาวุธเคมีและชีวภาพ หน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเชื่อมต่อกับระบบข้อมูลรบแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้บังคับการสามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการบูรณาการเทคโนโลยีดิจิทัลและ AI เข้ากับการปฏิบัติการของรถถังไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์เส้นทาง การตรวจจับภัยคุกคามอัตโนมัติและระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ปลอดภัยสูง ซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้รถถังจีน 2026 ไม่ใช่เพียงแค่ยานเกราะโจมตีแต่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ขนาดเล็กที่สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการป้องกันพลังงานจีนยังได้ทดสอบการนำระบบพลังงานไฮบริดมาใช้เพื่อลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและทำให้การทำงานของเครื่องยนต์เงียบลงในบางโหมด ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการพรางตัวในสนามรบสมัยใหม่ อีกทั้งยังมีการออกแบบโครงสร้างให้สามารถติดตั้งโมดูลเสริมได้หลากหลายตามภารกิจ